สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าแล้วก็ท่านผู้ชมทั่วโลกเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังเนาะบ่าวสุวิทย์
ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิมา อุปคอใส่ปีกล้วยพี่น้องนี่ ไป ตกมาแต่หน้ามาหน้า
ใส่เบ็ดในสระได้
แมนนี่
สองโตได้มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ
ปีกล้วย ตัวนี้ปีกล้วย
แช่เกลือเรียบร้อย
นี่ซอยขิงไข่ใส่ก่อนพี่น้องนี่ตัวนี้เครื่อง นี่ใส่ลงอิงกระใส่ หอม จุ๊บจุ๊บ นี่พริก ขมิ้น กระเทียมนิดหน่อยพี่น้องมา ตำเลยไป
สีหน้าพ่อครัวเฮาเคร่งเครียดแฮง
ผักขมิ้น
<laughs> ก็ว่าคอมเมนต์
นี่พี่น้องนี่ของแซ่บของแซ่บได้นี่
ขาดบ่ได้เลย อันนี้ปลาทูเค็มเนาะค่ะสับเรียบร้อย
ทุกเข้ม เนี่ยโอ้ย โดดไปใส่ละ
ผงดีเนาะ
ซองไก่แล้วเด้อเขาตาเด้อ
มึงแต่เครื่องก็เป็นตาแสบแล้วพี่น้อง เขาตากล่องนี่เรียบร้อยเลย
บาวสุวิทเด้อนี่ บาวสุวิทก็สอบเผ็ดกินจังซี่แหละ
อันนี้ ปีกล้วยค่ะ ได้แช่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ปลาช่อน บ่าวสุวิทย์ไปใส่เบ็ดมา อันนี้ก็สิเป็นผัก ที่เราสิใส่ต้นหลังเนาะค่ะ เก็บมาจากสวนค่ะ น้อยๆแน่ๆละเอียดให้ยังคุณ
โอ้บ่ละเอียดง่ายแล้ว เออ ตับซอยตับซอยกัน
ให้พ่อครัวเขาโซ่ฝีไม้ลายมือเขาถนัดอุปีนี่
โอ้ยเสียบ
อุแซ่บค่ะพี่น้อง
โอ้ยำได้เหมือนยำ นี่ ตำใส่กันเลยเด้อพี่น้อง กันบ่ตำใส่กันกับบ่นัว
ปลาทูเค็มใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ
ตำให้เข้ากัน
ปลาทูเค็มต้นหนึ่งเลยนะคะพี่น้องได้สำนั้นแหละ
นะจ๊ะ มก บ่าวสุวิทย์มักกินจังซี่คันมกแล้วมัน เป็นไดมันบ่มีน้ำอ้อๆคือ
มันมีน้ำอ้อ
อูไก่คือกันอูไก่ก็ต้องมีน้ำอ้อๆจักหน่อยแซ่บ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องสาวกรรณิกาก็เริ่มจวนๆเริ่มมอละ
ก็สิเป็นคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซะส่วนใหญ่เนาะค่ะคันหาเขียดก็แล้วแต่โอกาสเนาะจักมันสิมีหม้องไปบ่ก็บ่ทันรู้เนาะค่ะ
แม่น ทำแล้วละ
เสร็จแล้วแม่นบ่
แม่น เหมียนออกดีๆก่อนพี่น้อง เสียดาย เสียดายของแซ่บ ใส่หม้อ ปีกล้วย ของแซ่บเด้อพี่น้องกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ หมกก็แซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บปีกล้วย
ยาประสาทน้ำนมซันดีเลยเดะนี่
แม่น คันคนเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs>
แซ่บจะได้ก็แซ่บว่าติ
นี่ ป้า ใส่เลยเด้อพี่น้อง คนให้เข้ากัน ล้างแล้วเรียบร้อย บ่เรื่องเฮ็ดกินนี่บ่าวสุวิทย์ถนัดถนัดเด้อ
คล่อง
พี่น้อง ของแซ่บ
สิใส่เป็น
ชาวเกาะ
<laughs> พูน โฆษณาให้เขาอีก
<laughs> ชาวเกาะห้อยลงไป
ใส่เป็นกะทิกล่องค่ะพี่น้อง
เผาหน่วยบ่มีในเขากำลังใหญ่
บ่มีดอกบักพร้าวหน่วย
<laughs> กำลังปลูก
สมัยแต่กี้หลายหลายเด้ค่ะเพิ่น ตัดถิ่มหมดเนาะมันหล่นใส่หลังคาเรือน อ้อๆเติมน้ำนิดหน่อย
แม่น คนไปพี่น้องหมออาจสิน้อยแน่เนาะ
ง่ายดอก อ๋อบาสุวิทคนเข้ากันล่ะพี่น้อง
ใส่ยูเรีย ใส่ยูเรียเพื่อความสวยความงาม แม่นบ่เพื่อความแซ่บ
แซ่บความนัวแล้วเนาะคน
ใช่บ่ ใส่บักขามน้อยๆพี่น้อง ใส่หลายก็สม
สิบ่เข้ากับกะทิติ
ก็คือหมกนั่นแหละสิคือกัน เพียงแต่ว่าเราใส่หม้อ
ใส่น้ำ เรียบร้อยยัง
ขึ้นหม้อขึ้นเตาเลย มา เตาธรรมชาติ
ใส่เตาถ่านด้วยค่ะพี่น้อง
บ่าวสุวิทย์มาเฮ็ดจังซี่มักแบบ บ้านๆแบบ
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ เริ่มเดือดแล้วค่ะนี่ ว้าว น่าอร่อยไหมคะพี่น้องก็จะแสบแห้งเลยค่ะนี่ รอให้สุกสักนิดค่ะ เราสิใส่ผักใส่หยังลงไปนะคะพี่น้อง
นะพี่น้องตอนนี้ก็
โอ้ น่าอร่อยมาก
น้ำซ้ำนี้แหละ แซ่บพี่น้อง นี่สิใส่ ไอ้ตูดี กับ ต้นหอม
กับลูกโดด 2-3หน่วย
กับ อุ้ยลูกโดด ลูกโดด
เว้ย
บักพริกบักพริก ภาษาลาวเขาเอิ้นบักพริก
ภาษาเฮาเขาเอิ้นลูกโดดเนาะโอ้ย โอ้ยตาแซ่บตาแซ่บให้เบิ่ง ตะพี่ออกดู มันควันเลย มันอ้ายมันเนาะ
พี่
พี่น้องบ่ค่อยซัดปานใดดอกค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนว่างหม้อค่ะไปเสร็จแล้วพี่น้อง
นี่
พ่อครัวเอามาให้
เดี๋ยวมึงก็ต้องวิทย์มึงนอนโต๊ะแสแซมเด้อมือแรงเด้อเดี๋ยวโต๊ะใส่ดัง
เสิร์ฟละ โอ้ย ให้เบิ่ง
เอา
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
หอม
โต๊ะใส่ดังไอ้แซมเลยเด้อมือแรง
กินมาดามหอมชื่นใจ
เดี๋ยวซิมมันก่อน
แซ่บบ่
ปาดหอม ตัวดี
อยากให้โทรศัพท์เจ้ามีกินเด้กับว่ามัน
เอ้ย
พี่น้องตักเสิร์ฟใส่จาน
หอมบ่พี่น้องหอมบ่
เสียงบ่าวสุวิทย์กับเป็นตาม่วนเป็นตาม่วน่
หอมบ
ว่าเอาเตียงมันตั้งทีแล้วว่าเขาทาแล้ว
อุ้ย ตอนปลาคอน้อย
ตำปลาคอใหญ่บ่มีนะ
มีนี่
<laughs> เอา
อุ้ยพี่น้อง หอมบ่
หอมแล้วเนาะคนไทย
ว่าบ่าวสุวินนี่หอมขึ้นดังเลย
พี่น้องตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่สิ รับประทานแล้ว บ่ได้กินอ่างดอกเด้อพี่น้อง
แม่น
<laughs> ตักอ่างซื่อๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเยี่ยม แซ่บๆ
<laughs> เมนูแซ่บมาอีกแล้ว บ่มีแนวบ่แซ่บเพราะอย่าง